ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ธารธรรมแชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สิริมงคลคุ้มครอง8ประการ สิริมงคลคุ้มครองมี8ประการ ท่านว่าถ้าผู้ใดรักษาสิริหรือสิริมงคล8ประการได้เทวดาจะมารักษาและคุ้มครองท่านผู้นั้น และเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนะคะ คำว่าสิริตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายไว้2ประการคือ 1. สิริแปลว่ารวมกัน เช่นเรามักได้ยินคำว่าสิริรวมอายุได้เท่านั้นเท่านี้หมายความว่ารวมอายุทั้งหมดได้เท่านั้นเท่านี้ปี 2. สิริแปลว่าสี มิ่งขวัญ มงคล ความดี ความงาม ในหนังสือศัพท์วิเคราะห์ซึ่งเขียนโดยพระธรรมกิตติวงศ์ ได้ให้ความหมายว่าสิริคือสิ่งอันผู้ทำความดีไว้ได้ซ่องเสพ สิ่งที่อาศัยอยู่ในบุคคลผู้ทำความดีไว้ ถ้าจะอธิบายให้ชัดตามความหมายนี้ สิริก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือมีอยู่ในตัวตนผู้ทำความดีและเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นหรือมีอยู่ในตัวผู้ใดแล้วก็จะทำให้ผู้นั้นเกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองความดีงามต่างๆซึ่งอาจจะตรงหรือใกล้กับคำว่าโชควาสนาตามหลักโหราศาสตร์เชื่อว่าสิริมีอยู่ในตัวของคนทุกคน หากแต่ว่าใครจะรู้จักรักษาสิริให้อยู่กับตนเองให้ดีหรือทำลายสิริของตนเองเสีย หลักเกณฑ์หรือข้อปฏิบัติในการรักษาสิรินั้น ท่านแบ่งไว้8ประการและกล่าวไว้อีกว่า หากผู้ใดปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ทั้ง8ประการนี้ได้เทวดาฝ่ายดีจะเข้ารักษาและอำนวยอวยพรให้ผู้นั้นมีความสุขความเจริญบังเกิดโชคลาภอยู่เสมอ แต่ถ้าหากผู้ใดรักษาไม่ได้เทวดาที่เป็นกาลกินีก็จะเข้าไปอยู่ให้โทษให้อาภัพอับโชคเสื่อมถอยคุณงามความดี ซึ่งข้อปฏิบัติทั้ง8ประการนี้ได้แก่ 1. ให้เว้นการเสพกามหรือมีเพศสัมพันธ์ ในวันที่ตรงกับวันพระและก่อนถึงวันพระ1วันได้แก่วัน7ค่ำ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม และวันแรม13ค่ำเฉพาะในเดือนขี้รวมถึงวันตรุษสงกรานต์วันสุริยคราสจันทรคราสวันเข้าพรรษาและวันเกิดของตน การที่ท่านห้ามเสพกามวันพระและวันเข้าพรรษานั้น เพราะวันดังกล่าวเป็นวันที่พระพุทธเจ้ากำหนดให้เป็นวันฟังธรรม ที่เรียกว่าวันธรรมสวนะ เป็นวันที่เทวดาและมนุษย์จะต้องขวนขวายทำความดีชำระกิเลส ชาวพุทธส่วนใหญ่จะถือศีลแปดและสวดมนต์ภาวนา เพื่ออบรมตนให้ไกลกิเลส ใกล้นิพพานยิ่งขึ้น วันตรุษสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นวันที่เหมาะสำหรับทำบุญต้อนรับสิ่งดีๆ ดังนั้นจึงไม่ควรเสพกาม วันสุริยคาต จันทรคาต ถือเป็นวันอัปมงคล หากเสพกามในวันนั้น จะทำให้วิญญาณของภูตผีปีศาจ เปรต อสุรกาย มาจุติในท้องได้ ส่วนวันเกิดของตน เป็นวันที่ต้องทำบุญตอบแทนพระคุณแม่ เพราะวันที่เราลืมตาดูโลกนั้น เป็นวันที่แม่เจ็บปวดทรมานที่สุด ดังคำที่ว่า วันเกิดลูก คือวันคล้ายวันตายแม่ ดังนั้น เมื่อถึงวันเกิดของตน เมื่อใดก็ควรที่จะไปกราบเท้าแม่ ทำให้ท่านมีความสุข เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณท่านนะคะ 2. เมื่อจะบริโภคอาหาร ให้บ่ายหน้าไปสู่ทิศบูรพา ถ้าทำได้ดังนี้ เทวดาจะรักใคร่และให้ศีลให้พร ข้อนี้เป็นปริศนาธรรม คนโบราณวางไว้ให้คิดว่า คำว่าทิศบูรพานี้ นอกจากแปลว่าทิศตะวันออกแล้ว ยังแปลว่าทิศเบื้องหน้าด้วย ซึ่งทิศเบื้องหน้านี้หมายถึง บิดามารดาของเรา กล่าวคือเมื่อเราได้สิ่งใดที่อร่อยมา ท่านให้นึกถึงบิดามารดาเป็นอันดับแรก ต้องให้บิดามารดากินก่อน พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก การให้ข้าวให้น้ำแก่พ่อแม่ จึงเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ชีวิต เทวดาทั้งหลายตลอดถึงพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญ อันหนึ่งทิศเบื้องหน้านี้ยังหมายความถึง การมองหาคนอื่นที่พอจะแบ่งปันอาหารที่เรามีอยู่ให้แก่เขาบ้าง เป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ละความเห็นแก่ตัวให้น้อยลง นึกถึงตามบ้านนอก เวลาทานข้าวอยู่ หากมีใครเดินผ่านมาก็จะเชื้อเชิญให้รับประทานด้วยกัน ซึ่งมีส่วนช่วยให้คนในสังคมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข 3. เมื่อถ่ายอุจจาระให้บ่ายหน้าไปทางทิศปัจฉิม ถ้าทำได้อย่างนี้ เทวดาจะรักใคร่และอวยพรให้นะคะ ข้อนี้อธิบายได้ว่า อุจจาระนั้นหมายถึงสิ่งที่ไม่ดี เรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ ความเสียใจ ตลอดถึงกิเลสตัณหาต่างๆ สิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่าถ้าทิ้งได้ให้ทิ้งไป เพราะเก็บไว้นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้ว ยังสร้างโทษให้แก่ตนเองอีกด้วย เปรียบเหมือนอุจจาระที่เก็บไว้ก็มีแต่จะเป็นทุกข์ ให้บ่ายหน้าไปทางทิศปัจฉิม ปัจฉิมในภาษาพระได้แก่ ทิศเบื้องหลัง คือทิ้งแล้วให้หันหลังกลับ ไม่ต้องกลับไปมอง ทิ้งไว้ข้างหลัง เหมือนกับอุจจาระทิ้งแล้วก็ไม่เสียดาย ทุกข์ก็เช่นกัน ทิ้งแล้วอย่าเสียดายนะคะ 4. ชายหญิงที่นอนด้วยกัน ต้องให้ผู้หญิงนอนข้างซ้าย ผู้ชายนอนข้างขวา และฝ่ายหญิงห้ามเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย ถ้าปฏิบัติได้ดังนี้ เทวดาจะรักษาและอำนวยพรให้ สิริข้อนี้เป็นปริศนาธรรม สอนการใช้ชีวิตคู่ระหว่างชายหญิง ว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นสิริมงคล หรือมีความดีงาม มีความสุข มีความอบอุ่นและความเจริญรุ่งเรือง การนอนร่วมกันหมายถึงการตกลงปรงใจ เป็นสามีภรรยากัน การให้รู้จักฐานะและหน้าที่ของแต่ละคน สามีนอนข้างขวา หมายถึงเป็นผู้ที่รับภาระหนัก ทุกอย่างในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนผู้หญิงให้นอนข้างซ้าย หมายถึงให้ช่วยประคับประคองสามี คอยช่วยเหลือเกื้อกูลในยามที่สามีต้องรับภาระหนัก เหมือนกับการยกของ ถ้าใช้มือขวายกไม่ไหว ก็ใช้มือซ้ายเข้าช่วย การที่ไม่ให้ฝ่ายหญิงเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย ก็หมายความว่า ให้ภรรยามีความเคารพต่อสามี ในฐานะเป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัว ไม่ก้าวล้ำเส้นคิดว่าจะไปเป็นหัวหน้าครอบครัวเอง บางคู่ภรรยาถือทิฐิคิดว่า ตัวเองเก่งกว่า เหนือกว่าจึงดูถูกข่มเหง ดุด่าสามีสารพัด ทำให้ครอบครัวนั้นขาดความงาม ไม่เจริญ หาความสุขไม่มี สังคมดูแคลน 5. ชายหญิงที่อยู่ด้วยกัน ห้ามมิให้ใช้ผ้านุ่งร่วมกัน และให้แยกว่าชุดไหนเป็นชุดสำหรับใส่กลางคืน ชุดไหนเป็นชุดสำหรับใส่กลางวัน ถ้าใช้ผ้านุ่งร่วมกัน หรือเอาชุดกลางคืนมาใส่กลางวัน เอาชุดกลางวันไปใส่กลางคืน ท่านว่าจะเสียสีดูไม่เหมาะ เทวดารังเกียจและไม่อำนวยอวยพร คำว่าผ้านุ่งในที่นี้ ท่านหมายถึงเรื่องภายในครอบครัว ผ้านุ่งกลางวันหมายถึงเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ที่ควรนำมาเปิดเผยให้ผู้คนได้รับรู้ เปรียบเสื้อผ้าที่สวยงาม ควรนุ่งอวดให้คนเห็น ส่วนผ้านุ่งในเวลากลางคืน หมายถึงเรื่องที่ไม่ดี เรื่องเสียหาย เรื่องไม่งามภายในครอบครัว ไม่ควรนำมาเปิดเผย เหมือนชุดนอน ไม่ควรนุ่งมาอวดในที่สาธารณะ หรือตามห้างสรรพสินค้า สามีภรรยาที่อยู่ร่วมกันแล้ว ต้องรู้จักแยกแยะ ว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องในครอบครัว เรื่องไหนดีควรเปิดเผย เรื่องไหนไม่ดีควรปกปิด โดยเฉพาะเรื่องไม่ดีของคู่ครอง ที่นำมาเปิดเผยแล้วจะทำให้เขาเสียหายหรืออับอาย แต่ถ้าเป็นเรื่องดี เรื่องที่น่าภูมิใจ ก็นำมาเปิดเผยได้ ถ้าทำได้ดังนี้ สิริคือความสุข ความร่มเย็น ความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นในครอบครัว 6. เวลาหลังตื่นนอน ก่อนออกจากบ้านให้เอาน้ำล้างหน้า ตกแต่งใบหน้าให้ดูดีสวยงาม จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต เทวดาก็จะตามมารักษา และอำนวยอวยพรให้โชคดีตลอดวัน คนโบราณเชื่อว่า ราศีคือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความโชคดีนั้น อยู่ที่ใบหน้า ดังนั้นท่านจึงให้ล้างหน้า ทำความสะอาดและตกแต่งใบหน้าให้ดูดีเสมอ ก่อนที่เราจะออกจากบ้าน ความจริงแล้วข้อนี้ท่านไม่ได้หมายถึงเฉพาะการแต่งหน้าแต่งตาให้ดูดีดูสวยเท่านั้นนะคะ แต่ยังหมายถึงการทำใบหน้าให้เบิกบานแจ่มใส มีรอยยิ้ม ไม่บูดบึ้งและอารมณ์ดีอีกด้วย เพราะเพียงการแต่งหน้าให้สวยงาม แต่ใบหน้าบึ้งตึง ก็คงไม่ช่วยให้ราศีดีขึ้นสักเท่าไหร่ กลับกันถ้าใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดีเบิกบาน ถึงไม่แต่งหน้าทาปากก็ยังดูดีมีเสน่ห์มากนะคะ 7. เวลาเที่ยง ให้เอาน้ำพรมที่หน้าอกตรงหัวใจ ทำอย่างนี้จะเกิดสิริมงคลแก่ตน เพราะคนโบราณเชื่อว่า เวลาเที่ยงราศีจะย้ายใบหน้ามาอยู่ที่อก หากเอาน้ำมาพรมที่อก ก็จะทำให้รู้สึกสดชื่น มีโชคลาภ การงานเจริญ ความเป็นจริง เวลาเที่ยงวันเป็นเวลาที่อากาศร้อนจัด เหงื่อไคลไหลย้อย เนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะ ทำให้อารมณ์เสียและหงุดหงิดได้ง่าย และจะพลอยทำให้การงานที่ทำอยู่เสียหาย ท่านให้เอาน้ำเข้าลูบอก เพื่อดับความร้อนในร่างกาย จะช่วยทำให้จิตใจเย็นลง แต่สำหรับบางท่าน สถานที่ไม่เอื้ออำนวย หรือไม่สะดวกที่จะเอาน้ำมาลูบอกก็ไม่เป็นไร เพราะอันที่จริงในข้อนี้ ท่านต้องการให้ใช้หลักความใจเย็น คือทำอะไรให้ใจเย็นๆ อย่าผีผามวู่วาม เพราะถ้าใจร้อนบวกกับอากาศที่ร้อน ก็จะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายนะคะ 8 เวลาเย็น ให้เอาน้ำล้างเท้าก่อนเข้านอน เพราะโบราณท่านเชื่อว่า ตอนเย็นราศีของคนอยู่ที่หัวแม่เท้า และใจกลางเท้า ถ้าได้ล้างเท้าก่อนเข้านอน จะทำให้นอนหลับฝันดี เทวดาก็จะคุ้มครองอวยพรให้โชคให้ลาภ และป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นอีกด้วย ความจริงในข้อนี้ ท่านหมายถึงว่า เมื่อถึงเวลาเข้านอนแล้ว ให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดทั้งสิ้นเสีย ให้เข้านอนพักผ่อนให้เต็มที่ เก็บกำลังชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ เตรียมพร้อมสู้งานในวันถัดไป เมื่อทำได้อย่างนี้แล้ว ก็จะทำให้มีกำลังต่อสู้กับงานต่อไปได้อีกนานนะคะ การดูแลสุขภาพ การพักผ่อนให้เพียงพอ มีความสำคัญมากๆพอกับการทำงานหาเงิน เพราะหากมีเงินมากๆ แล้วจะมีประโยชน์อะไร ถ้าต้องเอาเงินที่หามาได้นั้น เป็นค่ารักษาตัวเอง ดังนั้น ท่านจึงควรปล่อยวางธุระทั้งหมดเสีย และพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่ เมื่อถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนนะคะ สิริทั้ง8ประการนี้ เป็นข้อปฏิบัติที่คนรุ่นปู่ย่าตายายได้บัญญัติไว้ ซึ่งหากใครปฏิบัติตามได้ ก็จะเกิดความสุขความเจริญอย่างยิ่ง แต่การที่จะให้มีความสุขความเจริญได้อย่างบริบูรณ์ ต้องรู้จักประยุกต์ใช้ให้ถูกต้อง และเชื่อว่าหากท่านได้ปฏิบัติตามวิธีการรักษาสิริทั้ง8ข้อที่ได้แนะนำไว้ ความเป็นสิริ ความเป็นมงคล ความสุขความเจริญ จะบังเกิดแก่ท่านแน่นอนค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ